ชั่น สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเเราจะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งสีนะครับ ผ่านโปรแกรม Lightroom เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นโทนใหม่นะครับ เป็นโทนที่ผมเออเพิ่งไปเห็นมาแล้วครับ แล้วก็คิดว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วการปรับแต่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกินสองนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเลือกรูปนะครับ รูปต้นฉบับที่ผมแนะนำก็คือเป็นรูปถ่ายตามร้านกาแฟนะครับ แสงก็จะเป็นคอนทราสต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าย้อนแสงได้ก็จะดีเลยนะครับ เพราะว่ารูปจะออกมาสวย โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไม่ต้องไปยุ่งกับ basic เลยนะครับ ถ้ารูปเราถ่ายมาใกล้เคียงกับกับค่ากลางแล้วนะครับ ให้เราไปที่เอ่อ calibration นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ blue primary นะครับ ลงไปเกือบสุดเลยนะครับ จากนั้นให้เราปรับ red primary นะครับ ส่วนของ hue นะครับ ขึ้นไป ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ บวกนะครับ อ่า รูปก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า ผิวจะไปส้มๆ อ่า ในส่วนของที่เป็นสีกางเกงสีน้ำเงินก็จะไปทางเขียวๆนะครับ โอเค อ่า จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Tone Curve ปรับให้ใกล้เคียงกับรูปตัว S นะครับ สีจะเป็นไงปล่อยมันไปก่อนเลยนะครับ ปรับโซนของ อาร์ จี บี อย่างเดียวนะครับ โอเค อ่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ไปแก้ในส่วนของ basic ต่อเลยนะครับ ผมลดไฮไลท์ลงไปสุดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของ white แล้วก็เร่ง Shadow ขึ้นมานะครับ ปรับ Texture ขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ลด Sat เพราะว่ารู้สึกสีมันเข้มไปนะครับ เอ่อ Sat นี่ขึ้นกับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ผมน่าจะลดไปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะครับ อ่า จากนั้นให้ไปที่ เอช เอส แอล ครับ ลด Sat สีส้มลงมานิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะไปแก้ในส่วนของ Black นะครับ ให้มันดู อ่า ปรับแสงลงมานิดนึงนะครับเท่านี้ อ่า เดี๋ยวขอใส่น้อยขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราดู before and after กันนะครับ เนี่ยรูป final image ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ before after นะครับ ในส่วนของการแก้ไขเฉพาะจุดเราไม่พอใจจุดไหนเราก็ไปลองลองไปแก้ดูนะครับ อันนี้ผมรู้สึกหน้ามันดำไปนิดนึง เดี๋ยวเราลอง ขึ้นอาการถ่ายถ่ายของเรานะครับ ตอนตอนถ่ายมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าใครอยากได้โทนใหม่ต่อยอดไปจากตรงนี้นะครับ ผมแนะนำไปทำเรื่องของ Split Tone นะครับ แล้วแก้เป็นสีฟ้าอมเขียวนะครับ ปรับไปสักประมาณ หนึ่งหกห้า นะครับ แล้วก็เลื่อน Sat ขึ้นมา นิดเดียวนะครับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ น่าจะกำลังดี ใส่เอาก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ ก็จะได้โทนอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เราลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ปรับมาสักสิบ จากโทนเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะออกไปทางฟ้าๆนิดนึงนะครับ เท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ น่าจะได้ไปสักสองโทนแล้วล่ะ ที่เหลือก็ลองไปปรับจูนเอานะครับ ในส่วนของสี สีเขียวสีเหลืองใครอยากปรับตรงไหนก็ลองไปปรับเอานะครับ เลือกเอาตามความชอบเลยนะครับ อ๋อ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับแต่งกันดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ